สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี นำคณะผู้เข้ารับการพัฒนาในตำแหน่งรองศึกษาธิการจังหวัด และผู้ได้รับการคัดเลือก น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม
ก็คือตำบลเขาชะงุ้มเราอะค่ะ จะมีพื้นที่อยู่ในเขตชลประทาน แล้วก็พื้นที่นอกเขตชลประทาน ถ้าอยู่ฝั่งขวาของคลองชลประทาน ฝั่งเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สูงและสูงกว่าคลอง น้ำมาไม่ถึงนะคะ ชาวบ้านแถบนี้ก็จะปลูกอะไรค่อนข้างยากนะ น้ำชลประทานไม่พอใช้นะคะ แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็คือมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีที่เขื่อนปล่อยน้ำนะคะ อย่างโครงการเราแถบเนี้ยก็จะมีปัญหานี้แหละค่ะ ไม่มีน้ำใช้ ดินก็เป็นดินแดงมีแต่หิน ข้อจำกัดของดินลูกรังก็คือว่า มันแน่นมากนะคะ ไม่มีหน้าดิน เวลาเราเอาจอบขุดไปเนี่ยแข็งมาก เพราะฉะนั้นรากพืชนะคะเขาก็จะชอนไชหาอาหารได้ยากมากนะคะ ไม่มีใบไม้ทับถม ไม่มีอินทรีย์วัตถุในดิน ไม่มีจุลินทรีย์ ก็คือดินไม่มีชีวิต ปลูกอะไรยากมาก เขาเรียกว่าเป็นดินที่เสื่อมโทรมนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ผืนแรกที่ถวายนะคะ พระองค์ท่านได้ทรงรับพื้นที่ผืนนี้เอาไว้ค่ะ แล้วก็ทรงมีดำริให้จัดตั้งเป็นโครงการขึ้นมา เมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อย
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไปจากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม